คลาวเดีย หลังพบรักเศรษฐีชาวพม่า เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่หายหน้าหายตาไปจากวงการช่วงหนึ่งสำหรับคลาวเดีย จักรพันธ์ ณ อยุธยา ลูกครึ่งไทยอิตาลี เป็นลูกสาวคนเดียวของอัลโดมัส เซติ ชาวอิตาลี กับหม่อมราชวงศ์หญิงจันจิรา จักรพันธ์ เป็นพระนัดดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระเจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ จนกระทั่งปี 2535 เธอเริ่มมีชื่อเสียงจากผลงานโฆษณา ถ่ายแบบแฟชั่นในนิตยสารแสดงแฟชั่นโชว์ แสดงภาพยนตร์ ละคร และเป็นพิธีกรในรายการต่างๆ ทางด้านชีวิตส่วนตัวปัจจุบันเธอคบหากับนักธุรกิจด้านพลังงานชาวพม่า อองทีฮา โดยเธอได้เผยว่าคบกันมาเกือบ 13 ปี มีวางแผนอนาคตแต่งงานไหม คลาวเดียบอกว่าจริงๆไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เคยคิดแบบเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ว่าคนอยู่ด้วยกัน2คนแล้วแต่งงานแล้วทุกอย่างมันจบ เราคิดว่าคน2คนมันอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า เข้ากันได้หรือเปล่า คลาวเดียคิดว่าพอเราผ่านการอยู่ด้วยกันมาประมาณ 7-8 ปี มันเริ่มจูนกัน มันเริ่มรู้แล้วว่า ตอนนี้เขาหงุดหงิดอะไรตรงนี้อยู่ เราก็ตีเพลินตีเนียนไป คนเรามันมีอารมณ์ มันก็จะมีการหงุดหงิดใส่กันบ้าง ถ้าคนนึงหงุดหงิดแล้วอีกคนนึงบอกว่าทำไมมาหงุดหงิดใส่ฉัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่จบไม่สิ้น แต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว เรารู้จักเขาแล้ว ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่นิสัยจิตใจดี มีขี้หงุดหงิดบ้าง เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนไม่ได้ perfect 100% ฝั่งผู้ชายซีเรียสไหมถ้าไม่แต่งงาน คลาวเดียบอกว่าเขาก็มีพูดบ้าง แต่ก็เห็นเงียบๆไป แต่ก็มีคนที่ชอบพูดเยอะมากๆก็คือคุณพ่อคุณแม่แฟน เหมือนเขาอยากจะให้เราแต่งงาน เขาอยากมีหลาน อยากให้เรามีลูกมากกว่า แล้วเราวางแผนเรื่องการมีลูกไหม เห็นบอกว่าแอบไปฝากไข่มาแล้ว คลาวเดียบอกว่าจริงๆไม่ได้แอบหรอกนะ รู้สึกว่าเราโค้งสุดท้ายตอนนั้น 39 ปี มีหลายคนบอกว่าถ้า 40 ปีไข่มันจะดิ่งลง เราก็เลยไปฝากดีกว่า เรารู้สึกว่าตัวเองคิดถูกนะ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยากจะมีขึ้นมา มันก็มีไข่ที่เราฟีดไว้ ถ้าเรามีธรรมชาติไม่ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่คิดภาพเรามีลูกเลยนะ ถ้าถามตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะมีขนาดนั้น ทำไมถึงไม่พร้อมมีลูก คลาวเดียบอกว่าเคยอยากมีแล้วด้วยความที่แก่แล้วมั้ง 40 ปีขึ้นไปแล้ว เราก็ไม่ได้มีอะไร แต่จริงๆเรามีลูกนะ เป็นชิวาว่าคือเรารักหมามาก คือหายใจเข้าหายใจออกเป็นหมา รักเหมือนลูก คือมีพ่อมีแม่ แล้วมีลูกเป็นน้องหมา เราเลยรู้สึกว่าอาจจะมีน้องหมาด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดอะไร เราก็รู้สึกว่าเรามีลูกก็เหมือนมีครอบครัว พ่อแม่ลูกอยู่ ก็เลยยังไม่ได้อะไร แต่ถ้าวันหนึ่งแฟนลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าอยากมี เราก็คงจะมี